สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับ เติมเพชรครบนะครับ รับ skin หรือว่า ร่างเทียมไม่ใช่ดิเขาเรียกว่า skin นั่นแหละนะครับ เป็นน้องเป็ดนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกเพียบนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเน้นตรงที่ กิจกรรมนะฮะกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนบอกว่า ทำไมพี่มันทำไมหายไปไหนอ่ะพี่มัน อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ กิจกรรมตรงนี้เลย จุดนะฮะเติมครบนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะฮะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับนะฮะ99นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอแอดเพชรสักครู่นะครับ แล้วก็ หัวข้อที่วันนี้ที่ผมจะมาพูดนะครับ ซึ่งหลายๆคนเข้ามาถามว่าพี่แล้วทำไมโทเค็นสัตว์เลี้ยงอ่ะมันทำไมหายไปนะครับ แล้วมันจะกลับมาตอนไหนใช่ไหมครับอ่ะแต่หลายคนจะมาถามตรงนี้เยอะมากนะครับ ผมเห็นในคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปนี้โดย เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลายคนจะงงนะครับ ซึ่ง <coughs> หลายๆคนบอกว่ามันหายไปพี่มันอยู่ตรงไหนพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดคลิป ที่ผมลงไว้ก่อนนะครับ คนดูเยอะมากขอบคุณมากครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะมูฟมาดูแบบ คลิปล่าสุดของผมนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะ ในคลิปจะมีบอกอยู่นะครับว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะตอนนี้เติมครบละนะครับ รับก่อน โอเคนะฮะผมใส่เลยอ่ะ เดี๋ยวใส่น้องเป็ดโชว์ น้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ด นี่ เห็นไหมเป็น skin นะครับ เรามี3 skin ละ นี่ พาไปนะครับนี่น่ารักไหม แล้วก็อีก skin หนึ่งนะฮะ จะอยู่ตรงร้านค้านะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมกล่องเหมือนกันนะครับนะฮะกล่องนี้ เห็นไหมมีมีดใหม่มาด้วยนะครับ แล้วก็ชุดแพนด้าชุดต่างๆนะครับ เอาโทเค็นมาลงมาแลกได้นะครับ โทเค็นลูกบาสนะครับ นี่เอามาแลกตรงนี้นะครับ จุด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  ตรงไหนตรงไหนตรงไหนหายทุกคน เล่นหาแป๊บ มันเยอะกิจกรรมอ่ะ <laughs> กิจกรรมเยอะมาก ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้อีก skin หนึ่งนะฮะ น้องเป็ดเนาะ แล้วก็อื่นๆนะครับ มีหัวตัด55ตามนี้เลยนะครับ มีทุกชุดแล้วครับทุกคน ไม่รู้จะแลกอันไหนแล้วนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมสุ่มเนาะโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับที่คาดผมหูแมวโทเค็นมันหายไปไหนแล้วพี่กิจกรรมไหนบอกว่ามันหาได้ทุกวันใช่ไหมทำไมมันจบแค่3โทเค็นใช่ไหมนะครับทุกคนนะครับผมก็จะ move ทุกคนมาดูนะครับตรง ที่ผมพูดถึงนะครับเป็นกิจกรรมนี่แหละนะครับ ผมขอดูก่อนนะครับ ขอก่อนนี่ <coughs> ทุกคนดูตามพี่บอมนะว่ามันเป็นยังไงมันยังไงยังไงนะครับ ดูหน้านี้นะครับนี่นะครับกิจกรรมนี้เลยสอนรับสัตว์เลี้ยงคู่หูฟรีนะครับคนกดไลค์เยอะมากนะครับนี่นะครับกดเพื่อด้วยตัวเราเองนะครับก็เนี่ยหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าพี่ทำไมวันนี้มันไม่มีมันต้องหายังไงอ่ะใช่ไหม กิจกรรมมันพูดนะครับมันบอกว่าอย่างนี้นะครับทุกคนพาทัวร์4ภาคนะครับรายละเอียดกิจกรรมตามนี้นะครับก็คือรายละเอียดกิจกรรมตั้งแต่วันที่12นะครับถึง17ใช่ไหม ที่จริงเนาะก็ให้เราหา12ถึง17แต่เขาย้ำตรงนี้นะครับทุกคนดูพิเศษ17 18กรกฎานี้นะครับ17 18ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ2วัน คูณ3แลกรับไอเทมน้องตัวโปรดก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเหมือนจะมี drop ในบอลลูนหรือว่าจะมีแบบว่าให้เราเล่นแล้วก็ได้คูณ3อะไรประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็จะมีสิทธิ์แลกรับ สัตว์เลี้ยงฟรีแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ทำไมมันหาไม่ได้เหมือนจะบั๊กอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าแก้ไขแล้วน่าจะแก้ไขนู่นนะครับทุกคนเปิดที่17นู่นแหละวันนี้ก็15แล้วเนาะทุกคนก็น่าจะได้แล้วแหละนะครับตามนี้แหละทุกคนนะครับดูข้อมูลเก่าๆดูไว้นะครับแล้วก็ดูตรงนี้ถามว่าสีผ้ามันเกี่ยวอะไรอ่ะพี่มันก็เกี่ยวนะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทีละสเต็ป นี่นะครับเรามาตรงนี้นะครับเราก็จะแลกได้เนาะถามว่าถ้าคูณ3ได้ไหม <coughs> มันก็จะได้อยู่15โทเค็นพอดีทุกคน นะครับไอหูแมวเนี่ย เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงฟรีๆประมาณคนละ1ตัวนี่แหละตัวถึง2ตัวเนี่ยนะแล้วแต่ความขยันของคนนะครับ แล้วถามว่าสี่ภาคมันเกี่ยวอะไรพี่นี่เกี่ยวครับผมนี่ครับเตรียมพบเทศกาลการแข่งขัน4ภาคของเราสตรีมเมอร์และนักแข่งนะครับซึ่งภาคใต้ก่อนใช่ไหม เจอพี่นุนะครับเนาะแล้วก็พี่จันมินน่าจะเป็นภาคเหนือหรือเปล่าจะไม่ผิดนะครับนี้น่าจะเป็นอีสานนะครับนี้น่าเป็นภาคกลางนะครับประมาณนี้นะครับ4ภาคนะครับผมเราก็รอดูได้เลยนะครับน่าจะเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะไม่น่าจะเดินทางไปได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิด -19 นะครับ ไอเทมที่เราจะได้รับก็คือปืนตามนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเจาะตรงนี้ให้นะครับแต่วันเนี้ยขอมาเจาะตรง สัตว์เลี้ยงก่อนนะครับว่าทำไมมันหายไปทำไมมันถึงไม่ได้อะไรอย่างนี้หลายๆคนเข้ามาถามนะครับก็ โจ่งแจ้งแล้วนะครับ ทุกคนเขาก็บอกอยู่ว่า7ถึง19 ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันหาโทเค็นไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้น่าจะบั๊กและอีกอย่างหนึ่งนะ GM น่าจะเปิดให้วันที่ 17 18 2 วันนะครับ ทุกคนนะแล้วก็หากันอีกทีหนึ่งก็ 17 18 นะครับ ทุกคนเนาะโอเค น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นะครับ ผมผิดพลาดและประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับกิจกรรมอันไหนที่ทุกคนยังไม่ได้เล่นนะ ผมแนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่า เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่กำลังจะหมดแล้วนะครับ อย่างเช่นนั้นเนี่ยทุกคนซื้อก็ซื้อไปนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับผมทุกคนนะของรางวัลเนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผิดพลาดและประการไหนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์อะไรขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหน อยากให้ทำอะไรนะครับ ได้หมดเลยขอบคุณมากๆจริงๆครับ ที่คอยติชมและก็รับชมกันตลอดมาครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายโชคดีครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับ เพื่อแจกทุกคนนะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน 500 บาทขึ้นไปรับคูณ 2 นะครับ พี่บอมเติมไป 500 นะครับ ได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับ ก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับ ซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับ แบบนี้นะครับ จะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้ แล้วแต่เราเลย หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ แล้วแต่เรามา เดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้ว พี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มครั้งละ 15 บาท หรือว่า 15 เครดิตนะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับ มีรางวัลใหญ่นะครับ 14792 เพชรนะครับ โอ้โห 14,000 เลยนะครับ ทุกคน มา เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับ ครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่า เฮ้ย ยังไม่ได้ครับ ถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเค ไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไปเปล่า ก็ย่อก่อน เฮ้ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไป ต่อไป มันต้องได้สักครั้งแหละ ทุกคน ต้องได้สักครั้งดิ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 ไดมอนด์ เฮ้ย เป็นไปได้นะครับ ทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ คือผมได้นี่ครับ ไดมอนด์นะครับ เห็นไหม จุ๊บนะครับ โอเค ผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับ ผมได้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับ ก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับ ให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับ ติดต่อครับดีครับผม ใช่ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับ เป็น บัตรการีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา